เด้นิดเดียวแย่ก็
มากันยังมากันยัง
ไม่ได้แบบไม่ได้โบลไว้ก่อนไง
มายังมายัง ต้องทำยังไง
ยูเนี่ยมาแล้วเขามาแล้ว
ยูมาแล้วครับมาแล้วครับ
เนี่ยไลฟ์มาแล้วเนี่ย
อยู่เก้งกวางค่ะ
นี่เรากินไข่ต้มค่ะไม่ตดเหม็นในรายการ
เหรอ
เฮ้ยเรามี
เดี๋ยวแอนไลฟ์ด้วยเหรอ
ขนมจีนน้ำยาปู ต้องไงพี่ซื้อ
อ๋อนี่น้ำยาปูเหรอของที่ไหนอ่ะ
ภูเก็ตทาวน์แถวทองหล่อ
เอางั้นท่านนี้ก็กินอันนี้ต่อเนื่องเลยดีกว่า
กินเลยแล้วก็มีสตอผัดกุ้งเดี๋ยวนะมาเต็มเลย
ยู
สตอกุ้งแต่กุ้งมันเล็กไปหน่อยพี่
ออโจดู
อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบ
โอ้ถึงว่าอาหารไทยวางอยู่ของยาย
ดิฉันเองค่ะ วันนี้เอ็มมาเป็นพี่มาเป็นแขกรับเชิญให้
นี่นี่เลย เย้
อร่อยมากเลย
เมื่อกี้นายกินหอยเป็นหอยใหญ่มาก
หอยก็เบลเลอร์เลยอ่ะว่ากินหอยบำรุงอ่ะบำรุงอะไรอ่ะ
ต้อง
บำรุงมาต้องเป็นสังกะสีอ่ะ
ลืมเอาเปรียบ
เอาแคลเซียมไม่สิ
แคลเซียมนะ
มันดึงไปเองมันรำคาญกูวะ
ฮะเปลือกหอยเหรอ
ก่อนเรื่องกินอะไรกินอะไร
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
เดี๋ยวว่าอย่างนี้เลยเนาะอันนี้เราคงไม่ได้นั่นเราเอาเอามา
อ่ะอิมกินขนมจีนค่ะนี่เลย ปู
ยืนมายิ้ม
มันดีเลยนิดนึงไปอิ่มใช่ป่ะ
ปูปูเบลเลอร์เลยค่ะ ดีงามครับ
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่ตอบ
อ่ะ
มาจากไหนเนี่ยมาจากห้องนี้เนี่ย
วางว่า
มาคุณเอ
ตั้งไว้อย่างงี้นะ
ตั้งไว้เลยค่ะอิมค่ะ
นี่
เห็นบรรยากาศกัน
เดี๋ยวเราตักแล้วเราไปนั่งแอบอยู่เงียบๆคนเดียวนะ
โอ้ย
ให้นานๆที่เขามานั่ง
ฮะเดี๋ยวอาจารย์นั่งนี่เดี๋ยวอาจารย์นั่งนี่
ลูกค้ามาแน่พี่
ปีนึงเหรอครับปีนึงเหรอครับ
ลูกค้ามาแน่เลย ที่ไหนอะพี่
นี่ไงพี่อันนี้
กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ตีเคียนแค่เอาเก้าอี้มาตัวนี้
โอ้โหทำบ้างดีกว่าไหม
สามร้อยห้าสิบล้าน
จะใช้เงินยังไงดีเครียดมากเลยนะ
เอนั่งนี่เอนั่งข้างอ้น
ไม่ไม่เดี๋ยวตอนนี้เหลือสิบแปดบาทในบัญชีรายจ่ายเยอะ
อืม
แต่นี่จะมีงานโชว์ตัวไป
อันนี้แกะเลยนะลูก
เนื้อไปเลยแล้วนะ
จะได้หยิบกินได้
ดีใจด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็ได้ข่าวว่าแขกแขกมีธุรกิจด้วยนะ
ใคร
เอากินเอากินขนมคุณเป็นก็
เดี๋ยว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 ให้พลังให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พลังโม้อยู่เดี๋ยวให้จัดการ
แขกทำเพลงด้วยอะ
มันนะ
อ่ะ
แต่อ่านอ่านสคริปต์แล้วแขก
เออันนี้เขาไลฟ์อยู่เอพูดอะไรเอต้องระวังนะ
นี่นี่ขนมสวิงโก้ของนาง
แล้วให้ผมไปนั่งตรงนู้น
อะไรอะขายอะไรลูก
ที่ร้านของใคร
ขนมข้าวแต่นข้าวแต่นเชียงใหม่ นี่
ใช่ใช่ต้องคอยบอก
โอ้ยตีตี
แล้วก็ขยับกันแล้วมีมีเนื้อเองด้วยนะ
ข้าวแต่นกลมๆมาเหรออิม
ใช่
อร่อย
โอ้รอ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 
อร่อยมากหนูให้พี่ๆกันด้วยค่ะ
โอ้ยมัน
ไข่ข้าวแตนไข่ข้าวแตนเหรอ
ครับ
พี่น้องคู่นี้มันกิจการเก่งเก่ง
เอนั่งนี่เอนั่งนี่
ทำมาหาประกอบอาชีพดีเนาะดีเนาะ
ใช่ใช่มันเป็นของของฝากเชียงใหม่นะอร่อย
นี่
กินแล้วดีดพี่สโลแกนมันกินแล้วดีด
กินแล้วดี
นี่อันนี้ของพี่เจ๊พิว
เหมือนกัน
ลองกินดู
แต่เราว่าน่าจะของเจ๊แอนจะอร่อยนะ
ค่ะ
นางติดไลฟ์ค่ะนางติดไลฟ์
จริงๆ นานๆไลฟ์ทีนะเนี่ย วันนี้อิมมาอิมมากับพี่ผัดไทยนางมารายการ
นี่จะมาเต้นสวิงลิงโก้นะ
เออนางทำทุกอย่าง
เดี๋ยวกลับพี่แอนเต้นสวิงลิงโก้นะ
โอเค อ่ะพี่หยีเชิญค่ะ โอ้มีขนมมาอีกค่ะลุงไก่ อาจจะดูไม่เป็นส่วนตัว
พี่หยีมาแจกขนมถือขนมอีกแล้วอ่ะ
พี่อันนี้มี มี
พี่หยีอะไรอีกแล้วอ่ะ
เผื่อจะกินอีกบอกนะคะ
เอามาเยอะเลยเนี่ย
หรือจริงๆมันมีอีก
อ๋อส่งละครไทย
วางไว้นี่ก่อน วางไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้เป็นหัวกัน รับอยู่ ตั้งอย่างนี้ได้ป่ะ
ช้อนเดียวกันเนาะ
ตั้งอย่างนี้
ลองลองคำนะปู
คิดถึงค่ะ
ลองแล้ว
ดูนี้ไปก่อนนะ
มาพี่หยี
มันก็กินหนักเลย
พอแล้วค่ะอ่ะมาใครเอาต่อ
น้องเนาะอะไร
เดี๋ยวฟ้าว
สีมันน่ากินจริง
สีขมิ้นแบบว่าอย่าง
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรแล้ว
เฟี้ยวฟ้าวสวิงลิงโก้ค่ะ
จริงเหรอตามบัตรประชาชน
หนูให้ดูนี้ก็ฟ้าวเฟี้ยวสวิงลิงโก้ค่ะ
จริงเหรอ
เปลี่ยนผู้ผัวเลิกเลยค่ะ นี่ดีอะ
แล้วอะไรหัวไหม
เป็นชื่อไล่หัว
น่าสงสารจริงเหรอ
เพื่อนพี่ท็อปก็ก็ขยันเปลี่ยนชื่ออีก
ดี
นี่ก็เลยเอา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 แก๊งเปลี่ยนชื่อมาคุยกัน
ว่าเปลี่ยนอะไรนักหนา
ลองจะเปลี่ยน
จริงๆคือคือ
จานไม่มีว่ะ
คืออยากเปลี่ยนเองอยากอยาก
นามสกุลสรรพากรแล้วเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่คะ
คือคืออยากเปลี่ยนเองหรือหรือหรือ
หนูนี่คนสวย
ตัวเลข
ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อนี้ยากนะ
อ๋อ มากันเต็มเลย พอดีวันนี้มีพลพรรคเยอะก็เลยมาไลฟ์ให้ดูกันนะคะ บางทีก็ลืมมือถือบ้างอะไรบ้าง กินข้าวเที่ยงกันอยู่ก็คะวันนี้อย่าลืมดูละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะ
สีชื่อชื่อศูนย์แปดหนึ่ง
ฝากดูด้วยนะ อะไรอะ
ตัวเลขมี
ปุ้ย ดวงพร อ่านชื่อ
แต่
สิวฟง
ว่าระยะนะสีเนาะ
อ๋อ
ระยะ the best
หนูโมเมเลิฟพี่เอกพี่อี
อันนี้มันจืดๆเนาะมันหอม
เราดูหมอวัดค่ะ วันนี้หมอวัดเขาจะ วันนี้หมอวัดเขาจะสารภาพรักกันเนาะหน้ามันขอโทษด้วย หาข้าวให้พิธีกรกินอยู่ค่ะ
มานี่จะได้ขนาด
แอนไปสวดมนต์อะไรอยู่ตรงนั้น
พี่ท็อปบอกว่าแอนสวดมนต์อะไรอยู่ตรงนี้ คุยคุยกับน้อง
เป็นหัว
ๆพี่ไก่
ยืนรู้อย่างเงี้ย
ทักทาย
นินทาใครไม่ได้แล้ว
อะไรจ๊ะ
ไม่ได้เลยนะ
นินทาใครไม่ได้อุ้ยแต่ละขอโทษไม่ได้นินเห็นหน้าเห็นหน้าต้องไปไกลหน่อยค่ะหน้าแพ้ค่ะ
หน้าแพ้หน้าแพ้ค่ะขอโทษ
ทานข้าวยังคะทุกคนมายังมายัง
ทักทายกับน้องเขาหน่อยอ่านชื่อให้เขาชื่นใจนิดนึง
แนะนำซิเราชื่ออะไรชื่อ
คุณสีตากิบบี้คุณน่ารักขนาดเจ้าเอ้ยไม่ใช่คุณตาลคุณตาลคุณแอนยังคงน่ารักเสมอนะครับใช่ค่ะคุณแอนเขาก็น่ารักอยู่แล้วแหละ
กินอะไรไม่กินคลีนหรอ
ไม่มีการกินคลีนค่ะ
อันนี้กะทิมาก
เคลอะมากนี่ขนมจีนน้ำยาค่ะ
เอาไม่ไม่กวนแล้วก็ได้อะเอาไปตั้งไว้เนี่ย
แล้วก็ไปงุ้งงิ้งเยอะอีก
เอางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งคุยกับน้องเขาสักห้านาทีแล้วเดี๋ยวก็ bye bye ละเขาจะได้ไปกินข้าวกันอ่ะได้
คุณเอรำคาญแล้ว
คุณเอเอที่ไข่ต้มไปกำลัง
คุณค่ากินไอ้นี่
เดี๋ยวเราจาน
ไม่ไม่รู้ขนม
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า พี่ส่งมาเหรออยากกิน
แอปเลยจ้ะ Snapchat
มีใครยังไม่ได้จานช้อนอีกไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
โบราณนะร้านพีเคอะไรที่เขาให้อ่ะ
ฮะ
ร้านอะไรเนี่ยร้าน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 ปูเนี่ย
ที่จะบอกเลยกันอ๋อเหรอนี่คือของร้านปูอ่ะมากนางขายขนมจีนด้วย
พี่สาวนางทำขาย
โอ้ตายนะทำทุกอย่างเลยว่ะ
ดีงาม
ก็ที่นางมีนั่นไงข้าวเหนียวเปียกลำไยอะไรต่างๆนานาเจพิวอ่ะ
อ๋อก็พี่สาวนางอ๋อเข้าใจละ
เพจอะไรนะชื่ออะไรนะเพจอะไรชื่ออะไรนะ
ต้องเป็นพี่โก้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
ต้องบอกก่อน
ก็พี่โก้นะ
ใครอ่ะ
กินข้าวเลยพี่หนึ่งอ่ะนั่งแล้วก็กินเลย วันนี้สมาธิ
พี่หนึ่งมาเพราะว่าเสียงเสียงเราดังไปถึงเป็นที่หนึ่ง
มาเพราะกลิ่นครับ
มากินมา
ไม่ได้มาว่าเสียง
พี่หนึ่งกินเลย
อ่ะอิ่มแล้วเหรอทำไมอาไปหมดขนมจีน
กินอะไรกินอะไรยัง
เรื่อง
จีนน่ากินว่ะ
มีขนมจีนยำ
จีน
จ๋า
อันนี้ข้าวมันไก่
ต้มไหมครับ
พี่กินได้หมด
แต่ก็อยาก
วางกล้องก็ได้
เวลา
ไม่เป็นไรอยากเล่นอยากเล่นแล้วโอเค
กองนี้มีอาหารแบบว่าสุดๆอ่ะ
สุดไหมสุดพลัง
ดีใจ
ที่กินมา
มาทำงานแล้วแบบมีเก้งกวาง
มา
แต่ชื่อเป็นแบบว่าอายุประชุมประชุมอยู่หิวหิวเดินไปที่ว่า
นี่เลยมากคุณมาหา
ตอนเช้าก็ไม่มาเย็นก็ไม่มานะมาที่นี่
ได้แซ่
ก็ตอนก็ตอนหลังป้านวดไม่ได้แล้วนะตอนหลังป้าต้องใช้จีนนวด
เครื่อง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 
พี่ทองพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนไหมคะ
อะไรนะ
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนไหมคะ
โอ้ไม่เอาแดกน้ำตี
กินตั้งแต่เมื่อ
ไม่ถึงขนมเทียนเหรอ
อร่อยมากพี่สาวอีอ่ะ
ก็น่าตีเลย
อร่อยจริง
น้องมาน้องแล้วก็เล่นแบบกินกันสนุกเนาะอะไร
พี่ต้น
เรื่องดีใจ
สุดเลยอร่อยจริงเด็กๆไม่ต้องกินขนมจีนแล้วแต่กิน
ได้เลยค่ะ
ของเมื่อวาน
อันนี้ก็เฉย
แล้วที่วิงโก้ถ่ายรูปนะ
ได้โปรโมทให้เลย
เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งขึ้นไปทานข้าวตรงชั้นชั้นนายมา
เอาเหรอ ไปกินมาแล้วด้วย
แต่กินไม่เยอะ
หนูถ่ายด้วยเดี๋ยวหนูแปะตรงกลาง
อะไรอ่ะตอนนี้
ใส่ใส่ให้ด้วย
ไม่สบาย
มันจะไปหาข้าว
จริง
โอ้
แต่เพลงแกเราไปร้องในรายการอะไรแกไม่คิดลิขสิทธิ์ใช่ป่ะ
ขอบคุณที่เอา
ใช่วันนั้นเราก็ร้องอันนี้แต่ว่าเรา
จีนกับน้ำยาปูอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เก็บข้าวอยู่ตรง
โอเคข้าวเลยโอเค
เออกันเองต้องไม่ลิขสิทธิ์เนาะ
ไม่มีไม่เอา
ไม่งั้นมันจะเหนื่อยแบบว่าไม่ได้
เยอะ
เปลี่ยนมันได้แค่เจ็ดครั้ง
เดี๋ยวคุยกับเขาก่อน
พี่หญิงยืนถือร้ายเลย
ไปขาตั้งโต๊ะให้โอเคเป็นหน้าที่แอนเอง
ไม่หรอไม่หรอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะปล่อยให้เขากินกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิด
ติดนะ
ถ้าเกิดมีอะไร
นางพูด
น่าสนใจบ๊ายบายพูดคนเดียว
มีคนอยู่ทางนั้นจริงหรือเปล่าคะถ้ามีช่วยตอบมาด้วยค่ะ
นี่ไงตอบมาเต็มเลย
โอ้
ดูอิมผมเปรี้ยวมากค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยแดงๆคืออะไรรัก
ได้ ได้ได้ได้หัวใจแล้วเขาก็ส่ง
อ๋อ
เขาส่งกด
น่ารักมากนะเนี่ย
เห็นไหมดูดู
อะไรอ่ะทานตะวัน
ผม จริงเนี่ย
ผมจริงผมจริงค่ะผมจริงแต่สีอย่างงี้เอาพี่แอนน่ารักทิติมาพี่แอนน่ารักเจมมาแล้ว
แซ่บปะคุณแซ่บ
แซ่บแซ่บจริงแซ่บแซ่บ
โอเค
ให้พี่แอนกินข้าวนะคะ ให้พี่แอนกินข้าว
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่เนาะบ๊ายบายไปกินข้าวกันก่อนนะเอาน้ำหวานเพิ่งเข้ามาปะโถเอ้ยเงงเงงงงมนหวัดดี กินขนมจีนน้ำยาค่ะมน
กินหมดเลย
มดเดียวเดียวตัวเดียวในโลกตอบค่ะพี่ท็อป รักทุกคนมาทันไลฟ์โอ้ยหน้าแอนเน่ามากเลยไม่ทันตัวเองหมูตีเนี่ยมีงูพิษแห่งวงการซุมบ้า
ที่จริงนะใช่นะใส่
เนี่ยแดงแดงโอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวแอนไลฟ์กันใหม่บ๊ายบาย